ค่ะอย่าลงเด้อข้างหลังทั้งนี้ค่ะมีบันไดด้วย ทางซ้ายมือด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้หมู่5จะเป็นสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ขอประทานอภัยนะคะทางกองอำนวยการนะคะ ขอโพสเสียงจะเข้านะคะ
พระราชกาท่านกองอำนวยการวัด <laughs> นะครับท่านมอบให้นะครับท่านจิตรพงษ์ยศศรีดา นะครับมอบกับชุมชนหมู่ที่11นะครับขอบคุณนะครับหมู่ที่13กองทุนเงินล้านนะครับท่าน คุณพ่อสุนทรบุญรัตน์กิตินะครับมอบให้กับชุมชนหมู่ที่13นะครับเช่นกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ ท่านสุนทรนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งตอนหยุดตามปูปั๊บปั๊บ มัน ผิดพลาดเนี่ย แต่ว่ามันไม่แน่นะ ไล่ออกมา เนี่ย ร่างแชมป์ตามเดียว ร่างแชมป์เดียว
นะครับท่าน มีเจ้าพ่อใหญ่นะครับเพราะว่าท่านเป็นอุปกรณ์การแสดงของไทยของมันนะครับ
เวลามันเห็นมาพร้อมกันมันเห็นหมดนะ มันเป็นยังเบิ่งมาพร้อม ที่จริงเล่นดีตอนเตรียมตัวตามโมเนี่ย ไอเดียอย่างก็ได้แต่ว่า ชิงแชมป์ไหม ว่าชิงแชมป์แบบถึงน้ำ เก่งแต่ว่าถึงน้ำ
นะครับก็คือชุมชนหมู่ที่5นะครับท่านผู้ใหญ่อ่อนจันทร์ ชนเวชนะครับท่าน ไพเรียน สารบันนะครับขอบคุณเพื่อการสนับสนุนครับร้าน อุดมโชคสนับสนุนมา 5,000 บาทครับ ร้าน พระสายลายทองสมทบ 2,000 บาทครับ
แนะนำป้ายที่1นะคะนางสาวนรีรัตน์หวานใจ ป้ายขบวนลำโค้งนางสาวกัญญาพันธ์มาโยธาพานพุ่มเงินนางสาวกรณชาโอทองเหลืองพานพุ่มทองนายเศรษฐวุฒิประดับศรี รูปพระฉายารักษ์เด็กหญิงปริตาขาวารโยธาเด็กหญิงปัทมาพันทิพย์ นะคะนักคนร้องนางสาวหนึ่งฤทัย ชัยจิต ชัยจักรค่ะ
เริ่มด้วยจังหวะนะครับลำผู้ไทยนะครับแบบอ่อนช้อย นะครับคล้ายๆกับชุมชนนะครับเผ่า นะครับพี่น้องทางอุทัย นะครับ รำสวยงาม วิจิตรการตา นี่คือชุมชนหมู่ที่ 5ครับ รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วครับ
โอ้ยพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยสั่งมา ยิ้มไปที่ลำเตยมาก่อน โอ้ยพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ย บุญเอ๋ยบุญแผ่นดินแม่ไทยนี่น้องหัวใจ สงปกครองดอกไฟฟ้า ฟ้า ส่วนใหญ่ โอ้ยน้องพระบุญญามาสู้คำแผ่นดินไทยนอนนี้พาไปกินน้อปีลา ปีลาชาเที่ยวกันดา พระเอ๋ยพระสงฆ์ของตกเมืองบานพระนิพพานอันเดียวแน่บารมีแผ่สูง แผ่สูงประสาทเมืองโลก โอ้ยน้องบารมีปกภัยภาษาไทยได้หายหวนประสบนิกรหมู่เหล่า